มาแล้วครับ นัดล้างตาครับ นัดล้างตาอีก นัดล้างตา ชิงตำแหน่ง ระหว่าง น้องปอน และ น้องแว่น ชิงตำแหน่ง น้องปอนและน้องแว่นนะครับ ของแคน เอส อาร์ E-Sport นะครับผม E-Sport เอส อาร์ E-Sports ชิงตำแหน่งที่ปรึกษา และตอนนี้ ที่ปรึกษา กับที่ปรึกษาขอชิงตำแหน่ง เป็น ผู้รักษาการแทนนะครับ เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว หนึ่ง หนึ่งเกมแรกผ่านไป เกมแรกผ่านนะครับ เกมแรกผ่านไปแล้วนะครับ เอาละครับ น้องปอนนะครับ น้องปอน น้องปอนนี่น้องปอนของเรานะครับ ในแคน เอส อาร์ E-Sport นะครับ ชิงตำแหน่ง ผู้รักษาการแทน นะครับผม ของหัวแคน รองหัวแคนนะครับผม กับน้องแว่น อ่า แล้วก็มี กิจกรรมนี้ เป็นการชิงตำแหน่งและ ผมพิเศษให้ด้วยการ แจกเพชรให้อีกสามร้อยเพชรนะครับ สำหรับผู้ชนะ เอาละครับ เอาละครับ ชิงไหวชิงพริบแล้วครับ เอาครับ เอาครับ แหม ได้มุม มุมได้เปรียบครับ มุมได้เปรียบ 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 แบบนี้มุมได้เปรียบ ปอนกินนิ่มครับ น้องปอนของเรากินนิ่มครับ เอาละครับ หนึ่งหนึ่งแล้ว <coughs> เอาละครับ น้องปอนของเรา ซ้อมครับ ซ้อม ซ้อม ซ้อมมือครับผม ซ้อมมือ ซ้อมมือ ไปแล้วครับ น้องแว่นของเรา เดินหน้าครับ เดินหน้า เดินหน้าครับ เดินหน้าใส่ มาแล้วครับ น้องปอน น้องปอนเห็นแล้ว ใส่ไปแล้วหนึ่งครับ ไม่โดนนะครับผม เอาแล้วครับ ระยะประชิดแล้ว เห็นแล้วครับ ชิงไหวชิงพริบนะครับอ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่เห็นนะครับ น้องปอนเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วใส่ไปแล้วครับหนึ่งโดนหนึ่งแล้วครับโดนหนึ่งโดนสอง โอ้ยน้องปอนวิ่งครับ หาจังหวะครับหาจังหวะ ก็โดนหลังครับผม น้องอ้อมหลังนะครับน้องแว่นอ้อมหลังมาน้องปอนมองไม่ทันนะครับ สองหนึ่งแล้วครับ สองหนึ่งแล้ว เอาละครับ สองควงสองกระบอกเสมอกันนะครับตอนนี้ เอาละครับเดินใส่ครับอ่าทางเดียวกันด้วยครับเจอแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วน้องปอนเห็นแล้วน้องปอนเห็นแล้วอือหือไม่โดนครับ น้องแว่นแอบอยู่มุมนั้นน้องปอนเห็นนะครับน้องปอนเห็นนะครับ เอาไงครับ เอาไงครับ เฮ้ยพลาดกันนิดเดียวครับโดนแล้วครับหนึ่งดอกสองโดนโอ้โหเป็นน้องแว่นชนะไปครับผมเกมนี้เกมสุดท้ายครับเกมตัดสิน เอาแล้วครับ เอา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 ไปกดรายงานน้องเขาทำไมเนี่ย โอ้ย ผมนี่มั่วจริงๆเลย เอาครับตำแหน่ง ผู้รักษาการแทนจะอยู่กับใครครับ พร้อมกับสามร้อยเพชรนะครับผมกิจกรรมพิเศษเห็นแล้วปอนเห็นแล้วครับโอ้ยโดนมาหนึ่งดอก โดนมาหนึ่งดอก เอาแล้วครับปอนเอาไง ปอนเปิดครับไม่ปั๊มเลือดแล้วครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับ เอาแล้วครับระยะประชิดแล้วน้องแว่นดันมาแล้วครับ อุ้ยน้องปอนพลาดน้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นโดนหนึ่งดอกสองดอกเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับ สรุปเป็นน้องแว่นชนะแล้วก็ได้รับสามร้อยเพชรไปนะครับผม และได้รับตำแหน่งผู้รักษาการแทนด้วยนะครับ รองหัวแคน